เที่ยวโคราช 1 วันกับ OSMO Action 5 Pro กล้อง Action Cam รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง DJI คลิปนี้สนับสนุนโดย Piccasus ก่อนอื่นเราไปชม footage วิดีโอที่ถ่ายจากกล้องตัวนี้กันก่อนครับ ในการออกทริป 1 วันของผมด้วยกล้อง OSMO Action 5 Pro หนึ่งคนครับ
นาตัง นาถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง
เดินป่าหนองผักชีนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ก็ถ่ายจากกล้อง DJI OSMO Action 5 Pro นะครับ ตัวนี้ มีหน่วยบันทึกความจำภายในตัวนะครับ โดยไม่ต้องใส่ Memory Card ก็ถือว่าสะดวกสบายมากนะครับ หากเราเกิดลืม memory มาในการออกไปถ่ายงาน ลงน้ำลึกได้ 20 เมตรนะครับ จากตัวเดิม ที่ผม เคยใช้ตัว 4 ตัวนั้นจะอยู่ได้ที่ 18 เมตรนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้ อัปเดตขึ้นมาให้ถึง 20 เมตร โดยไม่ต้องใช้เคสหรือว่า housing นะครับ ลงไปได้เลย รวมไปถึงมีตัวมาตรวัด อากาศให้ด้วยนะครับ และมาตรวัดความดันน้ำนะครับ คือเมื่อเราลงไปดำน้ำใต้น้ำนี่นะครับ มันจะมี ระยะบอกเราว่าเราลงไปแล้วกี่เมตร หรือว่าเราขึ้นเขาเนี่ยครับ มันก็จะบอกความสูงของเรา แถมยังบันทึกเข้าไปในคลิปวิดีโอของเราได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดีมากๆ แฉะนิดหน่อยครับ ฝนเพิ่งหยุดตก เดี๋ยวเราคงจะเดินไปไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวเดินดูสัตว์ป่านู่นลิงอุ้ยชะนีชะนีเห็นไหมชะนีครับโน่นชะนี นี่ดูผมอยู่นี่ชะนีชะนี นี่มันไม่กลัวผมเลยอะดู ชะนี เห็นไหมครับ อันนี้ผมใช้ มุมมองภาพอยู่ที่มาตรฐานนะครับ ก็ไม่ได้วายมาก ก็ได้เห็นสัตว์ป่าที่สมบูรณ์
เรามาดูฟีเจอร์อื่นๆของกล้อง DJI Osmo Action 5 Pro ตัวนี้กันครับ ว่ามีอะไรใหม่ๆน่าสนใจเพิ่มเติมเข้ามาบ้างในการใช้งานของผม สิ่งแรกที่เห็นเลยก็คือมีหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นกว่า Osmo Action 4 ตัวเดิม ที่มีขนาดถึง 2.5 นิ้ว มาพร้อมกับจอแบบ OLED Osmo Action 5 Pro มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ขนาด1ส่วน 1.3 นิ้ว ช่วง Dynamic Range 13.5 Stop บันทึกไฟล์วิดีโอแบบ D-Log M และ HLG แบบ 10 บิต ทำให้มีความยืดหยุ่นในการนำไฟล์วิดีโอมาเกรดสี และตกแต่งเพิ่มเติมได้ดีขึ้น และยังรองรับการสร้างโปรไฟล์สีแบบ D-Log M ผ่านแอป Mimo ทำให้เราสามารถปรับแต่งสีเพิ่มเติมได้ง่ายขึ้นอีกด้วยครับ
และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับ Osmo Action 5 Pro ตัวนี้นะครับ คือเราสามารถถ่ายวิดีโอ 4K 120 frame rate ที่อัตราส่วนของภาพ 4:3 ได้แล้วนะครับ ภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะครับ จุดหมายน้ำตกเหวสุวรรณนะครับ ก็ น้ำตกช่วงนี้กำลังสวยนะครับ ไม่แรงมากน้ำกำลังพอดีนะครับ น้ำไม่ขุ่นถือว่าสวยครับ วันนี้ได้ลองโหมด Super Slow Motion จาก DJI Osmo Action 5 Pro นะครับ ไม่ว่าจะเน้นรูปแบบของ 1080p แล้วก็ 4K นะครับ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูในภาพกันเลยครับผม
อีกหนึ่งฟีเจอร์เด็ดที่เพิ่มเข้ามาคือโหมด Focus Tracking โดยตัวกล้องจะมีเซ็นเซอร์คอยจับตัวแบบให้อยู่ตรงกลางภาพ โดยจะ crop เข้ามาอีกนิดหน่อย แล้วมันจะเหมือนกล้องแพนไปมาตามตัวแบบ เหมือนคนคอยถ่ายให้ เหมาะมากครับโหมดนี้สำหรับการเดินทางคนเดียว
เหมาะกับการ เดินทางคนเดียวครับ ได้อีกมุมมองภาพที่น่าสนใจครับ และนี่คือโหมด Subject Tracking ของ DJI Osmo Action 5 ครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่บนอ่างเก็บน้ำเขายายเที่ยนะครับกับบรรยากาศลมเย็นสบายๆนะครับ ก็จะมีกระแสลมพัดเข้ามา เป็นช่วงๆนะครับ แล้วก็ปั่นจักรยานไปด้วย เสียงที่ยินตอนนี้ก็คือเป็นเสียงมาจากเจ้าตัว Osmo Action 5 Pro นะครับ เป็นไมค์ built-in ในตัวโดยไม่ได้ใช้ไมค์แยก ก็ลองฟังดูครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง แต่ต้องบอกก่อนครับว่าบนอ่างเก็บน้ำตัวนี้ก็มีกระแสลมพัดมาเป็นช่วงๆอยู่นะครับ ผมอาจจะมีเสียงลมเข้า หรือเปล่าก็ลองฟังดูครับ ได้ยินเสียงนก กับเสียงจักจั่นเหมือนผมไหม อันนี้คือเสียงจากไมค์ ในตัวของ DJI Osmo Action 5 Pro นะครับ เป็นไงครับเสียงเป็นไงบ้าง ไปกันต่อครับ
ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ให้ความจุมากกว่าเดิมถึง 1,950 มิลลิแอมป์สามารถถ่ายได้นานถึง 4 ชั่วโมง แต่หากนำตัวกล้องมาใช้กับตัว Charging Handle ด้ามจับที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ จะสามารถใช้งานตัวกล้องได้ยาวนานถึง 11 ชั่วโมง เรียกได้ว่าเพียงพอมากครับสำหรับการถ่าย 1 วัน
ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ ในการขับรถเที่ยว ในจังหวัดนครราชสีมา 1 วันนะครับ กับกล้อง DJI Osmo Action 5 Pro นะครับ ก็ถือว่าสนุกสนานไปอีกหนึ่งทริปนะครับ ได้ เล่นในหลาย ๆ ฟังก์ชันฟีเจอร์ต่าง ๆ ของเจ้าตัว DJI Osmo Action 5 Pro ตัวนี้นะครับ ก็เป็นกล้องที่ผมว่าเหมาะกับทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายท่องเที่ยวหรืออื่นๆโดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบในการท่องเที่ยวแบบ adventure ลุยๆ หรือว่าจะดำน้ำสายน้ำตกปีนเขา หรือจะเป็นพวกร่มบิน ขับมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆ คือมันเหมาะกับที่จะนำติดตัวไปในทุกๆทริปนะครับ มันใช้งานสะดวกสบาย ได้ไฟล์คุณภาพที่ดี มันสามารถจบได้ภายในกล้องตัวเดียวนะครับ แต่ในส่วนของการทำงานของผม คือจะใช้ควบคู่กับกล้อง DSLR หรือกล้องใหญ่ในการถ่ายวิดีโอนะครับ เอาไปใช้ในมุมที่กล้อง DSLR ทำไม่ได้ อย่างเช่น ลงใต้น้ำเอยหรือติด หมวกกันน็อกมุม POV ติดหน้าอก หรือจะเป็นติดมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะติดไปตามกระจกรถแบบนี้ครับ ซึ่งหลาย ๆ มุมมันอเนกประสงค์ที่กล้อง DSLR ทำไม่ได้ครับ ตัวนี้คือตอบโจทย์มาก แนะนำเลยครับ ฝากไว้เลยครับสำหรับ Osmo Action 5 Pro ตัวนี้นะครับ มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ที่ร้าน Big Camera ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วเจอกันทริปต่อไปครับ และแน่นอนว่าคุณจะได้เห็นมุมมองสวยๆ ในสถานที่ต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศผ่านกล้อง DJI Osmo Action 5 Pro ตัวนี้อีกแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ลากันแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ